โอ้ คือร้านจะย่างมันบ่ เออ
ไม่ประมาทเขา
ฮะ
ขยับเข้าไปอีกต้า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 ขยับขึ้นไปขยับขึ้นไปหาคน
อืม นี่ตัวใหญ่ใช่ปะ
เฮ้ย
ขยับหาคนดิคนอยู่ใส่ขยับหาคนดิคนละตัวเลือกเลยคนละตัว ดีมากแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นยัง
ไอ้ตังไอ้เขาพวดค่อยๆเขา
ยูโรยูโร ขยับหนีที่ว่างขยับหนีที่ว่างไม่ต้องไง
ไม่เขาพวดไม่เขาพวด
เขาสูงเนาะ เขาเพิ่งตัวใหญ่เถอะ
มือแล้ว
สองตัวสองตัวสองตัว
อืม
มันเมือนอยู่แต่
เข้าไปตัวใหญ่เข้าไป
แม่นมันเปียก
ตาเอาเลยตาประกบ
ไปไปไปเออ ไปเลยไปเลยเออ
หมูแดง
เอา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 ได้ได้ได้
ไปแม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแม่
อ๋อ เขาก็เก่งเขาอยู่
เขาก็มาเรียน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ อันแม่นคือบ่ไปเรียนไปช่วยกัน
เออนั่นน่ะมันทันได้จังหวะ
โต๊ะโต๊ะ โต๊ะโต๊ะ ไม่ต้องไปเข่าเสาขยับออกมา3 ก้าว
ตาตาโจตัวเดียวเลย
อันนั้นเขา
นำนี้เลยติดมันเลย ติดมันตลอดรถ
เออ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 
คนไหนดีเฮ้ย
เนี่ยคนหลุดเด้อ
เออ
ปั๊มปั๊ม ปั๊ม แถวสองขยับเข้าไปตรงกลางขยับเข้าไปตรงกลาง
เขาสองประตูว่างนะ
ยูโร จุดโทษจุดโทษยูโรจุดโทษ ยูโร
เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้ยิงงามเลย
ลงมาลง
ว่านั่นนั่นนั่นมันจะได้ความจังหวะของเขา นั่นน่ะมันจะเดี๋ยวนี้ละ
ให้ได้ยูโรตลอดดิ
ไม่ต้องไม่ต้อง